ค่ะตอนนี้ประเทศไทยเรานะคะมีผู้ป่วยสะสมประมาณ 500,000 รายนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยรายใหม่ของปีนี้นะคะอยู่ที่ 13,000 รายค่ะซึ่งเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ 8,000 รายก็ตัวเลขค่อนข้างเพิ่มขึ้นค่ะในปีนี้ค่ะ HIV เป็นเชื้อไวรัสนะคะส่วนเอดส์เนี่ยเป็นภาวะที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วก็เกิดการติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆค่ะโดยกลไกนะคะก็คือเชื้อ HIV จะเข้าสู่ร่างกายมนุษย์นะคะแล้วก็ไปทำลายที่เม็ดเลือดขาว CD4 ทำให้เม็ดเลือดขาว CD4 ลดจำนวนต่ำลงพอต่ำจนถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเม็ดเลือดขาวจะไม่สามารถช่วยร่างกายในการป้องกันการติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆได้ค่ะผู้ป่วยก็อาจจะมีการติดเชื้อฉวยโอกาสเช่นวัณโรคหรือว่าพวกเชื้อราในระบบประสาทนะคะซึ่งภาวะพวกนี้ค่ะเราเรียกว่าเป็นภาวะเอดส์ค่ะก็คือเป็นภาวะที่เกิดจากการที่ร่างกายมีภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ ค่ะสำหรับการรักษาในปัจจุบันนะคะเรามียาต้านไวรัส HIV นะคะที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากๆแล้วก็มีผลข้างเคียงที่น้อยนะคะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกดไวรัสได้ถ้าผู้ป่วยรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเหมือนคนทั่วไปมีอายุขัยที่ยืนยาวเท่ากับคนทั่วไปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการป้องกันนะคะอยากจะเน้นย้ำให้ ผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะแล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะคะและสุดท้ายค่ะหลีกเลี่ยงการใช้เข็ม ที่โดยเฉพาะยาสารเสพติดทางเข็มร่วมกับผู้อื่นค่ะ